โอ้ย อุกอั่งเอาเด้ครับพี่น้อง ขนาดมีข่าวแบนเที่ยวเกาหลีแล้ว พี่น้องก็ยังพากันหลั่งไหลเข้ามาอยู่นะครับ เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน เสียทั้งโอกาสครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องเอ้ยนะครับ เขาเจ้าเว้าไปเนี่ยมันก็แม่นอีหลีครับ ช่วงนี้เข้ายากนะครับ มหาเชฟเคยเฮ็ดคลิป เฮ็ดอิหยังบอกไปนะครับ แต่ตอนนี้บ่คือเก่าแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มหาเชฟแรงงานร้านอาหารไทยในเกาหลีใต้ครับ มื้อนี้เว้าแบบแปนๆ เว้าแบบอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับเนาะ ส่วนมากกะพู้นละ คนทางบ้านเฮาพู้นละครับ เข้ามาทางเกาหลี โดนบางคนนี่ครับ ถูกต้ม ถูกหลอก ถูกตุ๋นกัน เป็นแถวว่าสิเข้ามา เฮ็ดให้เข้ามาเกาหลีได้ง่ายๆ พวกเจ้าก็ใช้วิจารณญาณแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ฟังหูไว้หูแหน่นะครับ ช่วงนี้มันแม่นอีหลีครับ ผมมหาเชฟก็เฮ็ดคลิปไว้นะครับว่า โอ้ เกาหลีเข้าง่ายๆ คันเฮาเฮ็ดตามนี้ตามนี้ เตรียมแบบจั่งซั้นจั่งซี้ ต้องเฮ็ดตามสเต็ป 1 2 3 เดี๋ยวนี้บ่แม่นครับพี่น้อง เหตุการณ์มันพลิกกลับตาลปัตรเลยนะครับ เพราะว่าหยังติครับ ตม.โหดกว่าเก่าครับ เข้มงวดคักกว่าเก่า บ่แม่นสิเข้ามาได้ง่ายๆ คือเก่าแล้วครับ บัดนี้แม่นสิเตรียมตัวดีปานใดก็อาศัยว่า แล้วแต่ดวง 50-50 แล้วครับ ซุมื้อนี้เนาะ ผมบ่คอนเฟิร์มหรอกครับ เป็นจั่งซั้นไปนะครับ เจ้าสิเตรียมตัวดี มีอิหยังครบครันต่างๆ สิแพลนจั่งใดก็ซ่าม สิมีฐานะ มีงานการเฮ็ดอย่างดีก็ซ่ามครับ ตอนนี้ ตม.เขาบ่ฟังนะครับพี่น้อง เขาเว้าพื้นเหยียดก็ว่าเหยียดคนไทยแน่นอนครับ สิแบนทั้งไทยแบนทั้งเกาหลีก็แล้วแต่ครับ เขาบ่ได้สนใจครับ ฟังทางเกาหลีนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ คันสิมาเกาหลีอีหลีนี่ครับพี่น้อง อย่าครับว่าไปเชื่อคนว่าเขาสิเอาเข้ามาได้ง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นผ่านนายหน้า บ่แม่นผ่านคนที่เขาสิเอาเจ้าเข้ามา เขารู้เรื่องการเอกสาร เขาเคยเฮ็ดเกี่ยวกับเอกสาร พาคนมาหลายคนแล้ว มันบ่ได้การันตีว่าเจ้ามาแล้วเจ้าสิเข้าได้ดอกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดุลยพินิจของ ตม.ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แล้วแต่ดวงค่ะ สุดแท้แต่วาสนาคือเก่านั่นล่ะครับ เพราะฉะนั้น อย่าเชื่อคำคนไวหลาย อย่าเชื่อง่ายหลาย บัดยามนั้นสิไปนั่งไห้ไปใช้หนี้ใช้สินอีกเด้อครับพี่น้อง มันยากครับ มันยาก ฟังหูไว้หูก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นไปได้ก็อย่ามาครับ เขาเจ้าดักทางไว้เบิดแล้วล่ะ ว่าแถบใดแถบใด ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใด แม่นสิปล่อยเขาเข้ามาได้แหน่ก็ตามเถาะ คันเจ้ารับได้ 50-50 เอามาเสี่ยงดวงเอา เอา คิดได้ก็ เอา ก็ลองเข้ามาครับ ผมคันบ่เชื่อนะครับ ลองเข้ามาครับ อาจสิเป็นประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งก็ได้ครับ งวดหน้าก็เอาเข้ามาอีกครับ เอามาจนเข้ามาได้ คันมีความพยายามพอเนาะ ผมว่าบางคน เอา คันว่าเงินคำกำแก้วหลายก็เข้ามาครับ เข้ามานะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ คันฟังคำเตือนคำนั้นแล้วบ่เชื่อกันนะครับพี่น้อง ก็ลองเข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ เข้ามาหลายๆโลดครับ เพราะว่าหยังติ ตม. เขาคือเอาคนไทยเข้ามาแล้วก็ตรวจเข้มตรวจสอบคักเป็นพิเศษ ก็แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่พี่น้องเอ้ย ข่าวคนไทยเฮ็ดเสียๆหายๆมันหลายครับ ทั้งอีกอย่างหนึ่ง 100 เปอร์เซ็นต์นี่ บินเข้ามาได้แล้วมาเที่ยวเด้ครับ 70 เปอร์เซ็นต์ครับ บ่กลับนั่นล่ะครับ เขาก็เลยดักไปจั่งซั้นครับ สิเหมารวมแม่นว่าเจ้าสิมาแบบดี แบบมาเที่ยวอีหลี ตั้งใจมาเที่ยวอีหลี บ่กระโดดไปเป็นผีน้อยก็ซ่ามนะครับพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ นั่นล่ะ ไทยสิแบนเกาหลี เกาหลีสิแบนไทย เขาบ่ได้หัวซาครับ แล้วผู้ใดสิเข้ามากะพิจารณากันดีๆครับ พิจารณากันเอาเองครับ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ